สวัสดีครับ วันนี้มีรถมา นำเสนออีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Tiger D โฟร์ ดี ปี สองพันสี่ ครับผมรถใช้งาน เครื่องคอมมอนเรลแล้วนะครับ ตัวนี้เครื่องคอมมอนเรล เครื่องดีเกียร์ดีอัตราเร่งเทอร์โบทำงานปกติ แม็กเดิมนะครับ แม็กสีดำเดิม ดูรอบคันนะครับ สีสภาพใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ แหนบปกติครับไม่ได้เสริมแหนบมีริ้วรอยบ้าง ข้างหลังเป็น กระบะเป็นแม็กไลเนอร์แล้วนะครับ รถทำมาหากินใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ติดต่อมาราคาไม่แรง นี่โดยรวมนะครับมาดูภายในกัน ภายในนะครับ ตู้ เบาะหุ้ม ข้างหลังเป็นตู้ตู้แคปนี่เป็นตีตู้ลำโพงนะครับ อืมถ้าจะเดินติดตั้งเดินเครื่องเสียงต่อก็ใช้ได้เลยเป็นตีตู้ไว้แล้ว แต่ตอนนี้เครื่องเสียงไม่มีนะครับ ใช้ วิทยุธรรมดาปกติได้ ข้างล่างแคสซีสวยครับแคสซีสวย ยางอะไหล่มีครบ ท่อนะครับท่อจะออกแค่ หน้าเพลานะครับหน้าเพลาหลัง ท่อสแตนเลส มาดูฟังเสียงเครื่องกันครับ รถวิ่งมาเท่าไหร่แล้วเอ่ย สองแสนกิโลครับตอนนี้วิ่งมาสองแสน สองแสนโล ดูนะครับไอดันไหม คานเดิมครับคานหน้าเดิม ไอไม่ดันนะครับไอ ไอน้ำมันเครื่อง ฝากระโปรงมีกันความร้อนครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ดูรถได้แถวแยกลำลูกกาหรือรามอินทรากมหกนะครับ ซอยวัชรพล ใครหารถเป็นเครื่องเดิม เครื่องดีเซลเดิม ทำมาหากินใช้งานได้เลยครับ ราคาคุยกันได้เลย อันนี้เดี๋ยวลงราคาไว้ด้านล่างครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ อ่าเทอร์โบทำงานปกติ อัตราการเร่งดีครับ ยังไม่มีอะไรจะต้องแก้ไขในระบบเครื่องยนต์ เกียร์ไม่มีหอน เครื่องเสียงแอร์เย็น ครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาคุยกันเรื่องราคาได้เลยทำมาหากิน ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ครับ สวัสดีครับ